กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในกัปตันนะเราก็อยู่กันในเกม Subnautica นะครับ เป็นไง <laughs> เกมเก่าเล่าใหม่นะฮะโอ้โหด้วยดาว มันจะพุ่งชนโลกเมื่อไหร่วะเนี่ย ไม่หรอกมั้ง โอเคครับผมนะสำหรับวันนี้นะฮะก็จะเป็น รอบพิเศษนะฮะที่แบบว่าจากคราวที่แล้วนะผมก็ได้พาเพื่อนๆ ไปหา อุปกรณ์นะครับผมหรือว่าวัตถุดิบนะฮะ ต่างๆนะเกี่ยวกับของไซคลอปนะฮะแล้วก็ปืนเจาะนะฮะปืนเจาะปืนคว้านนะฮะซึ่งผมก็ได้ไปหามาที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเคครับนะตอนนี้ผมก็มีแล้วนี่ดู นี่ไงปืนเจาะนะได้มาแล้วอุ้ยรู้ป่ะเพื่อนๆกว่าผมจะหามาได้เนี่ยหลังจากคลิปที่ออกไปอ่ะผมใช้เวลา3ชั่วโมงนะกว่าจะหามันเจอนะแล้วนี่ดู ดีนะ ไม่ใช่อันนี้นะอันหลังนะ โอ้ยบาเลอร์บาลา อะไรวะอะไรวะอะไรวะชื่อผมเองนะครับเป็นไงสวยมากละ ดูเรือผมเนี่ยอยากกับผู้หญิง สีฟ้าสีม่วงนะครับโอเคเดี๋ยวผมว่าเพื่อนมาดูข้างในดีกว่านะฮะนี่เปิดเองอัตโนมัติ
Welcome aboard, Captain.
โอ้โหโคตรเท่เลย
All systems online.
Welcome to the board Captain อยากเขิน <laughs> นี่นะครับผมรวมๆภายในนะฮะก็จะมีแบบ มีนี่ด้านหน้านะฮะก็เป็นส่วนขับนะฮะผมก็เข้าใจว่าไอ้ส่วนขับรองคืออะไรไม่เข้าใจมันทำไมต้องส่วนขับรองด้วยนะฮะ อันนี้ก็เนี่ยภายในเรืออันนี้นี่ก็คือสีนะสีด้านนอกนะของไซคลอปนะฮะที่แบบเป็นสีฟ้าสีแดงสีนะ ทำไปเห็นไหม
Seek fluid intake immediately.
เอ้ย น้ำหมดว่ะเดี๋ยวนะ เอ๊ะมีสำรอง
Vital signs stabilizing.
แล้วก็อันนี้ก็เป็นไฟนะไฟเปิดปิดนะไฟข้างบนนะโอ้มืดตื้อแล้วว่ะ อันนี้ก็เป็นไฟหน้านะไฟหน้าเปิดปิด เห็นไหมโอ้โคตรเท่ นี่นะแล้วก็เป็น นี่นะรูปภาพรวมของยานลำนี้นะเอ้ยเรือลำนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็น ส่วนกลางของเรือนะฮะ ก็ได้เหมือนกันก็สร้างอะไรก็ได้นะอันนี้ก็คือเป็นสำหรับใส่ยานซีมอดนะฮะซีมอดก็จะอยู่ในนี้นะฮะแต่ผมไม่ได้เอามาใส่นะผมเพิ่งขับไปเล่นเมื่อกี้นะฮะ โอเคไปเข้าไปต่อนี่นะก็จะเป็น เครื่องยนต์ของเรือดำน้ำนะฮะลำนี้นะดีกว่า เรือของลุงข้างบ้านดี <laughs> นะฮะไม่ใช่นะฮะเป็นระบบนะเครื่องยนต์นะฮะ ภายในเครื่องนี้นะฮะก็อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะฮะพลังงานเซลล์เซลล์พลังงานนะฮะก็ไว้ใช้ส่วนอันนี้ก็เป็นแบบว่าส่วนอัปเดตนะอัปเดตของ ต่างๆภายในเรือลำนี้นะฮะก็จะมีแบบแบตเตอรี่มีเกราะอะไรเข้ามาให้เรดาร์นู่นนี่นั่นนะฮะ ก็ ไม่ธรรมดานะยานลำนี้นะ นี่ก็จะเป็นของที่ผมเก็บได้เก็บมาไว้นะฮะเผื่อแบบสำรองไว้เผื่อใช้งานนะฮะโอ้ยกด ESC ทำแปะแล้ววะ นี่นะอันนี้ก็เหมือนกันนะเหมือนกันนะฮะใช้เซลล์พลังงานนะครับผม6ตัวนะครับผมก็จะได้นานอยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นการเข้าถึงอัปเดตนะฮะก็จะมีแบบว่าอัปเดตปุ๊บแล้วเอามาใส่ยาลำนี้ก็จะมีความสามารถเพิ่มขึ้นนะฮะ โอ้โห ยินดีต้อนรับ สู่ เรือผีสิง ขณะนี้ คุณกัปตันได้ทำการเดินไปยัง ห้องกลางของเรือลำนี้แต่เขาก็ไม่พบอะไรที่น่าสะพรึงกลัวเท่าไหร่ ไม่แน่ว่าวิญญาณเหล่านั้นอาจจะยังไม่ถึงเวลาออกมา หรืออาจจะแอบซ่อนรอให้เขาไปถึงจุดพีค ที่เตรียมพร้อมที่จะ
Seek fluid.
ขัดชีวิตจริงๆว่าโถไว้ มาเดี๋ยวผมจะลองขับเล่นๆดู นี่ Engine Offline นะครับผมมีพลังงานอยู่ 16% แบตเตอรี่เหลือก้อนเดียวนะฮะ โอเคเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดู
Engine powering up.
เป็นไงโคตรจับจะไม่มี โอ้พลังงานขึ้นแล้วเห็นไหมพลังงานขึ้นแล้ว นะอันนี้ก็จะเป็น
Ahead slow.
ความเร็วนะฮะ
Ahead standard.
standard low standard แล้วก็
Ahead flank, emergency speed.
flag speed คือการควบคุมหรือพลังงานพัดลมด้านหลังนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น กล้องนะฮะกล้องนะกล้องด้านนอกนะครับก็จะมีเห็นได้รอบเลยนะฮะ รู้สึกจะมีอยู่3ตัวมั้งติดมากับเรืออยู่แล้วนะฮะนี่มองจากด้านล่างนะครับผมแล้วก็เลื่อนมุมกล้องก็จะเห็นด้านบนนี่ไงด้านบนจริงด้วยโอ้โห อันนี้ด้านท้ายนะฮะด้านท้ายเรือจริงๆด้วยนะฮะด้านท้ายนะตรงนี้โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆขับเรือเล่นกันนะครับ
Warning, vessel cavitating, excessive noise.
โอ้ยพลังงานเกินนะฮะผมต้องใช้ระดับกลางนะฮะ
Ahead standard.
standard นะฮะ อุ้ยอะ ขอโทษที <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะดำลงล่างนะฮะ อุ้ยชนอะไรชนโอ้ดำเรือชนเรือชน เฮ้ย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  โอ้โหเจ็บไหมล่ะหัวใจ เรือนี้มันอยู่ต่ำมากไม่ได้ไง มันอยู่ที่ตื้นๆมากไม่ได้เรือลำใหญ่นะฮะเรือดำน้ำ เรือดำน้ำของลุงนี่ลงลึกเหมือนกันนะไปเล่นไป
เอ้าพูดอะไร
โอเคครับผมนี่ในนี้นะฮะก็จะเป็น เรือนี้ลำเบลเลอร์เลยไปเล่นไป อันนี้อะไรวะเนี่ยอันนี้ อะไรวะ Ring for Silent Run
Ring for silent running.
ไม่ใช้ดีกว่าครับเปลืองไฟมีแต่ด้วย โอ้โหตรวจพบการแผ่รังสีครับผม
Calorie intake recommended.
ผมว่าเอ๊ะผมไม่รู้ว่าเรือลำนี้มันรองรับรังสีได้หรือเปล่า นี่นะรวมๆก็เป็นประมาณนี้นะฮะเป็นไงเรือจ้าบปะล่ะสามารถลงได้ลึกเลยนะไปเล่นไป ถึง500 เมตรเนี่ยทุกคน โอเคครับผมเนี่ยรวมๆแล้วก็ ดูดีอ่ะ นี่นะครับ ไซคลอปของเรานะฮะ ได้กำเนิดขึ้นมาแล้วนะจะโอ้ยมือตื้อๆเลย <laughs> ออกก่อน ลงน้ำปุ๊บ เงี้ย โอ้โคตรเท่ซ้ำไม่มี ผมไม่หิวน้ำอ่ะทำไงเดียน้ำไม่มีแล้วอ่ะ ตายแน่เลยผม เดี๋ยวหาน้ำก่อนนะ ฮัลโหล น้ำดื่ม แถวนี้ มีน้ำดื่มไหมนี่ไง เฮ้ยน้ำดื่มมาอยู่มาจูมาจู หนีไปไหนหนีไปไหนหนีไปไหนหรอกมานี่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  ไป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 2 ขวดก็ยังดีปะ อีกอันนึงอันนึงทนหน่อยทนหน่อยทนหน่อย ขาดน้ำแค่นี้ไม่ถึงกับตายหรอก <laughs> โอเคครับผมเรียบร้อยกินน้ำกินน้ำกินน้ำอึกอึก
Vital signs stabilizing.
เรียบร้อยเป็นไงล่ะ ไง รอดตัวแต่ผมว่าไม่น่าจะเท่าไหร่แล้วผมต้องไปหาอาหารเพิ่มแล้วผมว่า มีไหมมีไหม อาหาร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 ครับอาหาร โอเค
Seek.
น้ำ ก็ปลามาย่าง เอามาย่างแกน เอามาเยอะเลย พอก่อนดีกว่า กิน
Vital signs stabilizing.
โอเคครับผมแล้วก็น้ำครับผมน้ำ ได้70อ่ะ อ๋อนี่ไงให้อาหาร21น้ำ H2O 3+3 นะฮะโอ้ดีดีดี เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะฮะไปแถว ละแวกเรืออับปางนะฮะที่ อยู่ตรงกลางนู้นลำใหญ่ๆนะฮะ แต่ก่อนอื่นผมต้องดูก่อนว่ามันขาดอะไรบ้างนะผมต้องใช้ อะไรบ้างนะฮะ ผมว่าดูๆแล้วเนี่ยเครื่องปรับแต่งเนี่ยมันน่าสนใจมากนะเพราะมันปรับแต่งทุกอย่างเกี่ยวกับยานกับชุดทุกอย่างเลยนะฮะดีคือดีอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวอย่างหนึ่งละคืออันนี้นะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่ไม่มีนะครับตัวชาร์จแบตเตอรี่ไม่มีนะฮะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหา ข้างหน้าเอานะจ๊ะ เฮ้ยลงร่องนี้ก่อนนะครับลงร่องนี้มีอะไรวะ เฮ้ยมีของให้เก็บเดี๋ยวนะ นี่อะไรอ่ะ อันละเอา <laughs> ไม่ใช่นะฮะ คิดไปเอง น้ำมานี่น้ำมานี่ เอ้ยข้างในนี้มีทางเข้าครับเข้ามาดูดีกว่า เฮ้ยมีของให้เก็บเปาะ ไทเทเนียมอีกอะ โอ้ เอ้ยจ้าทองนะฮะทอง ชื่นใจจริงๆนะฮะ ก็ไม่มีอะไรนะ เฮ้ยตัวอะไรวะฮัลโหล ตัวอะไรอ่ะ เอ๊ะ เอาทำอะไรได้ปะ จับไม่ได้เหรอ แลกคอร์ดมา จับไม่ได้นะฮะลักษณะนี้ โอเคไม่เป็นไรไปเราไปต่อไม่มีหลายตัวด้วยฮะ มันมีแค่ตัวเดียว จับไม่ได้อะ ว้าว โอ้เออนี่ อะไรอ่ะ อุ๊ยอ๋อ ของเก่านะฮะ มันก็คือไอ้ตัวนี้นี่เองนะฮะ เราเคยมีแล้วไง มีอะไรอีกไหมอ๋อไม่มีแล้วเหรอ อ๋อ เศษโลหะเอามาทำไมไม่รู้เนี่ยเอามาก็ไม่ได้ใช้ เห็ดกรดนะฮะ ก็ไม่ใช้อยู่ดี
30 seconds.
30 second แล้วครับ เอาละครับ ไป โอ้ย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 จะตายจะตาย โอเคครับผมไปต่อครับ ไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ก็ไม่มีอะไรนะ อ๋อก่อนหน้านี้ผม เคยมาแล้วรอบหนึ่งไง เพราะว่าอย่างที่ผมที่เล่าฟังไปผมก็จะได้ไซคอปมาก็จะได้ปืนตัดมานี่โอ้โหยาก <laughs> หาแล้วหาอีกตายแล้วแต่อีก เฮ้ย ไอ้ตุ๊กแก นั่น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  มาปกมาแปะ เฮ้ย จะเอาอ่ะ สักหน่อยมาไล่นมไว้อะ เออก็มาเลยครับก็มาเลยครับก็มาเลยครับ ไปไหน ทนนะทนนะ โอ้นี่ ไปไหนไงไง โทรไว้โทรไว้อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยอย่านะอย่าให้ขึ้นอย่าไม่ต้องขึ้นอันนี้ก็เหมือนกัน ตัวอะไรวะเนี่ยอุ้ยจะพังไว้ในรถเอ้ยอย่า <laughs> รถเฉย เอ้ยอย่านะเว้ยเอ็งทำอะไรข้าไม่ได้หรอกไอ้หนอ สีหมดข้ามารุนแรงบอกให้เข้าใจปะ จะเอาอ่ะจะเอาอ่ะอุ้ยมีของว่ะฮัลโหล ยาอีกอะ จะยากับยานะฮะ
Seek fluid intake.
หิวแน่เลยทีนี้ หิวน้ำอีกแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่มีแล้วหรอ ลายหวา นี่แร่ควอตอีกแล้วอ่ะมีแต่แร่ควอตนะฮะ ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าสนใจอะไร ส่วนมากจะอยู่ในแถวๆแบบพวกซากใหญ่ๆหรือปะ ไม่อยู่ก็สั่น สั่นว่าสั่นก็ยังไม่ค่อยนั่นใจ <laughs> เดี๋ยวโคตรเก่าเลยอายุก็ผมบอกเลยใครรู้จักเพลงนี้นะคอมเมนต์มานะฮะ <laughs> แม่งดักแก่ชัดๆเลยกู <laughs> กินก่อนนะฮะอันนี้ โอ้โหน้ำลบ13โอ้-7โอ้ยตายเถอะ ทำไมมันลบอ่ะเมื่อกี้มันบวกไม่ใช่เหรอฮะไอ้มุมแมลง เอาละกู <laughs> เอาละกู ไม่มีอะไรเลยเหรอ อะไรอ่ะ นี่ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยออกมาเนี่ยโอ้เสียเวลามากเลย ทำยังไงให้มันระเบิดเนี่ยฮะ ขับไม่เป็นไงเราอ่ะนะเดี๋ยวให้ลุงสอนเดี๋ยวก่อน
เอ้าพูดอะไร
ดูครับว่าผมเก่งนะครับ โอ้ พังว่าพัง ว่าพังชัวร์ พังแล้วแหละ โอเคครับออกทางนี้นะฮะ เรือเราอยู่ตรงนู้นเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวออกจากยานก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไป ที่บ้านนะฮะผมว่าลักษณะนี้ หิวน้ำมากเลย ใกล้ถึงแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกใจ เฮ้ยเปล่าวะไม่ใช่เปล่าวะตัวอะไรวะ เฮ้ย
Seek fluid intake.
ตาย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 ชัวร์ อุ้ยตั้ง หลายร้อยเมตร โอ้โห เออนั่นแหละ เอาดิตายเลยตายเลย ตายเลยตายเลยไม่ทันชัวร์กินน้ำไม่ทันชัวร์ ขอให้ถึงก็พอแล้วตอนเนี้ย นั่นแหละ อย่าไปหยองอย่าไปหยอง แค่นี้เอง ขอให้ถึงนะฮะ200 เมตรโอ้สบายตัวตายแล้วก็ได้มาก ชีวิตเนี่ย ต้องการอะไรอีกแล้ว ขอให้ไปตรงนั้น โอเคถึงแล้วครับผม สวยนะจ๊ะ แมลงนี่ไง เมดคิดยูสโอเคครับ นี่แมลงตัวนี้ โอเค เนี่ยมันทำไมมัน อาหารรสอ้าว
Warning. Emergency power only.
ขอบคุณครับ พลังงานหมดอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไมเราไม่ทำอย่างนี้ ไปเลย ตายดิตายเลย เออเอาให้ตายเอาให้ตายเออ ไม่ทันหรอกให้ตายก็ไม่ทัน รอตายนะครับนับถอยหลังโอ้โหไม่ต้องนับแล้วไม่ทัน นั่นแหละ น้ำ ทำมาเยอะๆกินแล้วก็ฉี่ในน้ำมาแหละ ปลาเยอะเว้ย โอเคครับผมนะต่อไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะฮะไปโซนด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะฮะที่เดี๋ยวว่าซีมอดลำนั้นอยู่ไหน ผมจะไปเอาซีมอดลำนั้นขึ้นมานะครับผมครับนี่ไง โอเคครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการเดินทางไปตรงนั้นให้ด้วยเลย พูดอะไรวะ อ่ะจะไป <laughs> ทิ้งเฉยอ่ะ โอเคครับไปเลย หลุมนะฮะเดี๋ยว200 เมตรนะจ๊ะมันจะมีซีมอนอยู่ด้านล่าง สวัสดีครับซีมอน คิดถึงมาล่ะ
Captain.
อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นแล้วกัน นะฮะสงสารเรือ ตรงไหนวะเมื่อกี้ตรงนี้เหรอ อ๋อต้องไปตรงนู้นสินะ ฟืบ
Warning, maximum depth reached, hull damage imminent.
คำเตือนลงมาถึงความลึกเกิน200 เมตรแล้ว แล้วก็ขึ้นเกิน200 เมตรแล้วไง เดี๋ยว โอเคมาดูนะครับโอ้ซีมอดลำนี้ได้ออกมาสู่อากาศเห็นแสงอาทิตย์ใน200 ปี นานจังวะ สู่อากาศหลังจากโอ้ซีมอดก็ได้ออกมาแล้ว นะฮะลำนี้ไม่ได้ออกมานานนะฮะ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวผมเอาซีมอดลำนี้เข้าเอ้ย เอาเข้าไปในไซคลอปนะฮะ ไป ปึ๊บฟ้าฟึบปึ๊บโอเคเรียบร้อยครับ
Captain. All systems online.
โอ้ system online มืดอะมืดอะ ไง <sighs> ไม่มีอะไรเลยไม่ได้อะไรเลยบอกว่าอะไรทุกคนเอาขำๆเนาะอย่าไปซีเรียสเยอะมากมาย อย่างน้อยพามาเที่ยวแล้วกันนะทุกคนนะฮะโอเค เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมก็เดี๋ยวขออนุญาตเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะ ถ้าสนุกหรือไม่สนุกอะไรยังไงก็ โทษตัดต่อนะฮะ <laughs> หยอกหยอกหยอกนะครับผมอาจจะเล่นไม่ค่อยสนุกด้วยแหละนะ ก็โอเคผมฝากเอาไว้ด้วยนะครับผมนะฮะช่องผมนะกัปตัน GNS นะครับผมนะก็ จะไปทำเกมแนวแบบ แนวสนุกสนานนะฮะไม่ได้นำแบบเนื้อเรื่องเท่าไหร่นะฮะก็เล่นเอาฮาๆขำๆอย่างเดียวแนวปั่นประสาทนะฮะ คนดีๆเขาไม่ดูกันหรอกใช่ปะ <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณในการติดตามชมนะครับผมแล้วก็ ดูเสร็จแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะ ก็คลิปผมไม่มีโฆษณานะฮะก็ดูได้ยาวๆเลยใครเบื่อก็เอาข้าวมานั่งกินด้วยแล้วกันนะ ก็เดี๋ยวฝากนะฮะเจ้าไซคอปนะไปด้วยนะครับผมแล้วก็เจ้าซีมอดน้อยๆของผมด้วยนะฮะแล้วก็บ้านเล็กๆนะกระต๊อบเล็กๆนะฮะแล้วก็ยานโตๆลำนู้นเลยนะฮะผมฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของ ทุกคน ทุกคนด้วยนะฮะ โอเคก็ผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้แล้วกันฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปหน้ามีต่อไปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเตือนนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย